หมอพยาบาลแล้วก็กู้ชีพนี่เฮ็ดงานอยู่กับความเป็นความตาย มีโอกาสพ้อผีหลายที่สุด เอิ้นได้ว่าผีเป็นปัจจัยหนึ่งในการดำรงชีวิตเลยก็ว่าได้ แล้วซุมเจ้าว่ามีอาชีพใดแน่ที่พ้อผีเป็นประจำบอกกันแน่เด้อ นายมนต์เหลียวเบิ่งกล่องพระที่สิต้องเอาไปส่งพ่อใหญ่อ่าง เห็นผู้จัดการศูนย์กำชับนักกำชับหนาว่าฟ้าวเอาไปส่งก่อนตะเว็นตกดินเด้อว่าซั่น อันนี้บ่ที่เขาว่าผีหลอกนะ มันก็แฮ่งเป็นกล่องธรรมดาได้ล่ะ ก็บ่เห็นมันสิมีหยังพิเศษนะ เพิ่นว่า แต่ว่าก็บ่ได้ไว้ใจปานใดดอก ย้อนขนาดผู้จัดการเองก็ยังย้าน เหลียวเบิ่งหยังก็คักแท้ เดี๋ยวมันก็เต้นออกมากัดคอมึงดอก ไปไปมันสิสวย นายทองว่า บ่ได้ล่ะ ว่างหันกูรู้สึกว่ามันสั่นๆจั่งใดบุ แต่ว่านายทองก็ขัดขึ้นทันที หาเว้าไปทั่ว มือมึงน่ะแล้วสั่น บ่แม่นเบาหวานขึ้นติ อย่ากินหลายหลายของหวานน่ะ นายทองว่าหมู่ กูเว้าอีหลีเด้อ มันสั่นอีหลี บอกหมู่แต่ว่านายทองนี่ก็บ่ฟัง ย่างไปขับรถ นายมนต์เห็นจั่งซั้นก็ต้องแล่นขึ้นไปนำ นั่งฟังผู้โดยสาร แล้วก็ถือกล้องไปพร้อม จัดแจงเปิดแอร์เปิดหยัง ย้อนเพิ่นเป็นคนอวบ ก็เลยมักเย็นจักหน่อย แต่ว่านายทองเพิ่นผัดเป็นคนจ่อย ก็บ่ค่อยมักแอร์ปานใดดอก เดี๋ยวส่งของแล้วเฮาแวะกินก๋วยเตี๋ยวร้านปากทางนั่นเนาะ บ่ได้กินหลายมื้อแล้ววะ คิดอยากกิน นายทองว่า ทางที่เพิ่นสิไปส่งของนี่ มันสิมีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านหนึ่งแซ่บแซ่บว่าซั่น กูว่าแวะกินก่อนดีกว่า ใกล้สิเที่ยงแล้ว กูก็เริ่มหิว เบาหวานขึ้นคือมึงว่าซะใดบุ นายมนต์ว่า เพิ่นก็พากันขับขึ้นมาทางใหญ่ แต่ว่าอยู่ๆนายมนต์ก็ฮ้องขึ้น เฮ้ย เหลียวเบิ่งกล่องในมือ เป็นหยังของมึงคือฮ้องจั่งซั้น นายทองสงสัย กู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 ว่ากล่องมันดิ้นว่ะ นายมนต์เริ่มย้าน บ่อยากถือก็หาหม่องวางได้บาดนี่ ก็บอกว่ามึงเบาหวานขึ้น รถมันแล่นอยู่ก็เป็นสั่นจั่งซั้นละ นายทองอธิบายทางวิทยาศาสตร์ แต่ว่านายมนต์มันก็บ่ฟัง สิเอากล่องไปวางไว้หม่องพักขา นายทองก็ฮ้องใส่ทันที เฮ้ย มึงสิวางจั่งซั้นจั่งใดมันหม่องต่ำๆแหม พระได้นั่น พุ่น เอาไปวางเทิงคอนโซลพุ่นน่ะ นายทองบอก นายมนต์มันก็วาง แต่ว่ามันกองใหญ่โพด วางบ่ได้มันก็สิตกเบะลงมา วางบ่ได้ก็สิตกเบะลงมา สิวางไว้ข้างดากเจ้าของ เพิ่นก็นั่งเต็มแล้ว บ่มีหม่องวางก็ถือไว้คือเก่า ขับไปได้บ่ไกลนายมนก็ฮ้องขึ้น เฮ้ย มันดิ้นอีกแล้ว มันว่า นายทองก็หันมาเบิงเริ่มสิรำคาญหมู่แล้วสิแม่นเบาหวานมันขึ้นอีหลีสติแต่ว่าอยู่ๆเสียงนายมนก็ฮ้องขึ้นบักแฮงเบรก นายทองหันกลับไปเบิ่งทางทันทีเหยียบเบรกจนว่าล้อไงกุ๊บ เสียงล้อมันลากกับถนนดังเอียด คนเลาะหันเหลียวมาเบิ่งเบิด ซัวสิหยุดรถได้ท้ายมันก็สะบัด อุปกรณ์อยู่เทิงหลังนี่หูดมากองกันอยู่ข้างหน้าแอแยะตำหัวกระบะเครื่องข้าง หน้าผากนายทองนี่โมงเข้ากับพวงมาลัยเสียงแต่ลากดังแป้น เงยหัวขึ้นมาได้ยังอยู่คาคืบนี่ละสิซน สิบล้อออกมาแต่ในซอยแต่บ่เบิ่งทางมันพุ่งพรวดออกมาโลดนายทองก็ด่าออกมาเลยแล้ว ขับรถจังไดวะซื้อมาบ่ใบขับขี่น่ะ แต่ว่าเสียงมันก็ดังอยู่แต่ในรถนั่นละย้อนบ่ได้เปิดกระจก เหลียวเบิ่งสิบล้อมันบ่สะทกสะท้านเด้ขี่ไปหน้าตาเซย นายทองก็ได้แต่สูนฮึบฮึบขับรถบ่มีน้ำใจนะมึงนี่บ่ขอโทษอีกต่างหากเพิ่นว่า ห่วย บักนั่งข้างๆคือมีแต่ว่าซั่น หันไปเบิ่งหมู่น้ำแดงมันไหลออกดัง นั่งเฮ็ดหน้าอยู่อยู่เฮ้ยมึงเป็นหยังหลายบ่ม่นห่วยห่วยห่วยเพิ่นฟ้าวแอบรถเข้าข้างทางมาจอดอยู่หน้าร้านขายของร้านหนึ่งพอดี เปิดประตูรถย่างไปเทิงกระบะท้ายเปิดขึ้นก็เห็นแตะของกองกันเอเล่ เพิ่นก็ขึ้นไปจัดคาวหนึ่งจากนั้นนายม่นก็ย่างก้อยก้อยมาพร้อมกับกล่องในมือวางเบ๊ะไว้ข้างๆนั่นแล้วแล้วก็ขึ้นไปนั่งเทิงเบาะ พากันปฐมพยาบาล เป็นหยังหลายบ่ล่ะนายเสียงพ่อใหญ่อันหนึ่งยืนอยู่ข้างล่างแล้วว่า สิแม่นเลามาซื้อของซะได้บูเบิ่งทรง บ่เป็นหยังหลายดอกครับขอบคุณหลายๆนายม่นว่าแต่ว่าดังเพิ่นนี่จับแล้วจับอีกย่านตำมันหัก บ่เป็นหยังหลายก็ดีแล้วล่ะว่าไปไปไปนั่งหาแนวอยากแนวกินกันพุ่นน่ะจังค่อยไป นี่ก็พวมสิเที่ยงแล้วนะ เล่าควักมือไวๆแล้วก็ย่างนำไป สองคนนี่ก็แนมหน้ากันก็ว่าแม่นเล่าเป็นลูกค้าเล่าเป็นเจ้าของร้านดอกติ ส่องคอออกไปเบิงเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวกับอาหารตามสั่งพร้อม เว้ยเฮาว่าจะไปกินร้านปากทางพุ่นบ่แม่นตินายม่นว่าร้านนั่นเป็นร้านประจำเพิ่นนะแต่ว่านายทองก็ดันหลังหมู่ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังร้านใดก็สิบ่ต่างกันดอกติก็ถือว่ามาสำรวจร้านใหม่แล้วก็เป็นค่าจอดรถหน้าร้านเพิ่นนำ สองหนุ่มนี่ก็พากันไปนั่ง สิเอาหยังแน่ล่ะมีเทิงก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งพ่อใหญ่เลาเชียร์แขก ผมเอาก๋วยเตี๋ยวน้ำตกครับแล้วมึงเอาหยังม่น ผมเอาผัดกะเพราไข่ดาวขอพิเศษเด้อพ่อใหญ่หิวคักนายม่นสั่ง แล้วอีกคนได้เอาหยังคือบ่ลงมานำกันพ่อใหญ่เล่าว่าซุ่มนี่ก็เหลียวเบิ่งหน้ากันแล้วงงๆเล่าหมายถึงผู้ใด ก็ลงมาเบิดแล้วได้ล่ะครับนายทองว่าแต่ว่าพ่อใหญ่อันนั้นผัดเฮ็ดหน้างงๆคือกัน เอาแล้วสาวที่นั่งอยู่เทิงรถเด้คือบ่ลงมานำกันซั่นมันฮ้อนกะด้อสิไปนั่งเฮ็ดหยังอยู่หันลงมากินน้ำกินท่าซะก่อนก็ได้บ่สั่งพ่อใหญ่ก็บ่ว่าดอกเล่าว่าห่วยก็ได้ถามกันนั่นแล้วว่าเราเห็นหยังจังใดพ่อใหญ่นั่นเล่าก็เฮ็ดแนวกินไปนำเว้าไปนำบ่ย้านน้ำลายลงถ้วย ห่วยที่แรกก็เห็นนั่งหน้ามานำกันได้ล่ะเป็นผู้สาวโตติคือได้นั่งตักมา แล้วบัดนี้จังใดคือไปนั่งข้างหลังล่ะคือบ่นั่งถ่ายอยู่ข้างหน้าคือเก่าเล่าว่า สองหนุ่มนี่ก็พากันปฏิเสธทันทีพ่อใหญ่ซุมผมมาสองคนเด้อครับบ่ได้มีผู้ใดมานำนายมนว่า อย่ามาอำเถาะนั่นเด้เพิ่นก็ยังเหลียวมาอยู่นั่นพ่อค้าส่องเข้าไปในรถคักๆก่อนสิก้อมแก้มตอบว่า หรือว่าเออบ่แม่นวะ เล่าฟ้าวก้มหน้าก้มตาเฮ็ดแนวกินอย่างไวบ่เว้าหยังต่ออีก พ่อใหญ่เจ้าเห็นหยังนายทองถามแต่ว่าพ่อใหญ่อันนั้นก็เอาแต่เม้มปากบ่ยอมเว้าแนวกินมาเสิร์ฟแล้วเราก็ย่างเข้าเฮียน บ่ทันโดนเมียเราก็ออกมา ส่องหน้าส่องหลังไปทางรถกู้ชีพแล้วก็ซิมหยังกันกับผัวบุนี่ได้ยินตั้งแต่ว่า บ่เห็นหยังเด้อล่ะจากนั้นก็พากันเงียบ พอกินข้าวแล้วสองคนก็ขับรถออกมาต่อ แต่ว่าสีหน้าก็เริ่มบ่ดีแล้วย้อนพ่อใหญ่ร้านค้านั่นละจักสิมาอำหยังกันบุ สงสัยสิแม่นเห็นกู้ชีพก็เลยหยอกเล่นซะติว่าซั่น ขับมาได้คราวหนึ่งนายมนก็เฮ็ดดังฟุดฟิดบีบดังเจ้าของเล่นอยู่จังซั่นแหล้ว มึงเป็นหยังเลือดออกอีกแล้วติเพิ่นก็เป็นห่วงหมู่เนาะนายทองน่ะ ฮึ กูว่ากูได้กลิ่นเหม็นๆมาแต่ไสวะเพิ่นก็พลิกเกิบเพิ่นเบิ่งแต่ว่าก็บ่เห็นหยัง บ่แม่นมึงเหยียบขี้หมามาติเพิ่นบอกนายทอง นายทองก็ดมดมเบิ่งทีแรกก็บ่ได้กลิ่นหยังดอกแต่ว่าคราวเดียวเริ่มมีกลิ่นสาบๆกุยๆ กูว่ามันบ่แม่นกลิ่นขี้หมาดอกแบบนี้นายทองสันนิษฐานย้อนเพิ่นเก็บศพมาหลายปีคุ้นเคยกับกลิ่นซุมนี้ดี กูฮู้ นายมนเว้าส่ำนั้นแล้วก็บ่กล้าเว้าหยังต่ออีก คิดฮอดเรื่องที่ซุมอยู่สำนักงานเว้าสู่ฟังแล้ว แฮงใจบ่ดี พ่อใหญ่ร้านค้านั่นก็แฮงมาทวงอีก แล้วยังมีเรื่องที่นายวุฒิมาตายแปลกๆพร้อม แฮงหลอน ขี่มาได้น้อยเดียว นายทองก็เป็นคือยังมีคนดึงคอเสื้อเพิ่น ตึก ตึก เพิ่นก็เหลียวไปทางนายมน เอ้า มันก็บ่ได้เดมือมาเดะล่ะ เพิ่นก็เลยขับต่อไป จักประมาณห้านาทีนี่ละก็ดึงคอเสื้อใหม่ตึก ตึก เพิ่นก็ว่าย้อนนั่งบ่ดีบ่ เบาะมันดึงเสื้อว่าซั่น ก็เลยเอามือปัด แต่ว่ามันพัดไปถูกนิ้วเย็นๆ เพิ่นเลยงวกไปเบิ่ง แต่ว่าก็บ่เห็นหยัง จังหวะหันมานั่น เพิ่นก็เบรกหัวด่วนอีก เอียด ย้อนหมาดำตัวหนึ่งแล่นตัดหน้า รถคันหลังแล่นนำดากมาบีบแตรแป้น ก็สิว่ามึงเบรกเฮ็ดหยังซะใดบู เกือบสิชน จากนั้นมันก็เร่งเครื่องแซงไป โอ้ยเนาะ สิมาบีบแตรใส่เฮ็ดหยัง เจ้าของมาข้างหลังก็เว้นระยะห่างให้มันเบรกทันตัว ซื้อมาบ่ใบขับขี่นั่น หมอนี่มักด่าคนเด้ กะนี่ละ คันใดตำท้ายเขาก็เลยเป็นฝ่ายผิดตลอดนั่น มึงเบรกเฮ็ดหยังล่ะทอง นายมนสงสัย กะหมามันแล่นตัดหน้ามึงบ่เห็นบ่ นายมนมันผัดบ่เห็นหยัง กูว่ามึงตั้งสติขับไปให้ฮอดดีกว่าวะ พ้อหยังก็อย่าเบรกเด้อ ชนมันไปโลด นายมนว่า ห้วย ว่าจั่งซั้นบ่ได้แล้ว หาเทื่อเป็นคนเด้ นายทองว่า หน้าที่นี่กูว่าบ่แม่นคนแล้วล่ะ ว่าซั่น มาฮอดบ้านพ่อใหญ่อ่างได้ก็พากันฟ้าวเอาของลงไปส่ง จากนั้นก็ฟ้าวหนีทันที โชคดีส่ำใดแล้ว สองคนนี้ยังมีชีวิตรอดกลับมา พ่อพ่อใหญ่อ่างกับบักนัดได้ฟังเรื่องที่กู้ชีพเว้าให้ฟังแล้วก็พากันน่าเครียดแล้ว เหลียวเบิ่งรถเจ้าของก็แฮ่งเป็นตาปลอดภัยแท้ สิเอาจั่งใดดี ได้เบอร์โทรของพี่ชายนายวุฒิมาแล้ว จำเป็นต้องไปละ ย้อนพระอีกองค์บ่ทันได้เห็น ขับรถมาตามที่อยู่นั่นแล้ว วนอยู่ตั้งว่าหลายรอบ ถามคนนำทางมาเรื่อย ผมว่าหลังนั่นละสิแม่นตา พ่อใหญ่อ่างก็เลี้ยวฟับ จอดทันที พ่อย่างลงมา เลี้ยวเข้าไปในบ้าน เห็นผู้ชายผู้หนึ่งพวมนั่งหยิบจักอยู่ ที่แรกเพิ่นก็เงยหน้ามาเบิ่งบ่ทันได้มีอาการหยังดอก แต่พอเพิ่นเหลียวเข้ามาในรถส่ำนั้นละก็เฮ็ดหน้าตกใจก้มหน้าทันที ขอโทษเด้อล่ะ แม่นบ้านนายวิทย์ อ้ายนายวุฒิจะเป็นกู้ชีพบ่ พ่อใหญ่อ่างถาม แต่ว่านายอันนั้นบ่ปากบ่เว้า ย่างหนีเข้าไปข้างใน สิแม่นเมียเพิ่นละตี้ย่างออกมาหา ว่าจั่งใดก็ค่ะ มีหยังบ่ เล่าส่งสีเว้าดีอยู่ พ่อใหญ่ก็ว่าสิมาถามเรื่องสร้อยพระที่นายวุฒิเพิ่นเอามาแต่ศพลูกชายพ่อใหญ่นั่นแหล้ว พ่อใหญ่อ่างอยากเว้าว่าลักมาแต่ศพลูกชายแต่ก็เว้าบ่ได้ พออีนายอันนั้นได้ยินก็หน้าตึงใส่ทันทีเป็นบ่อยากเว้านำสิย่างหนีคือผัว พ่อใหญ่อ่างก็เลยว่า ถ้าบ่เว้านำพ่อ พ่อสิไปแจ้งตำรวจว่าซุมเจ้าลักของเด้ คำขู่พ่อใหญ่อ่างได้ผล อีนายอันนั้นหยุดกึก ผู้ผัวก็โผล่ออกมาจากข้างหลัง ก้อมแก้มมานั่งอยู่เทิงโซฟา แต่บ่กล้าสบตาพ่อใหญ่อ่างดอก ให้พ่อใหญ่เว้าตรงๆเด้อ พระองค์ที่มันเสียไปนี่ มันอยู่ไส พ่อใหญ่ขอคืนได้บ่ มันเป็นของลูกชายกับหลานที่เสียไปว่างหัน อย่างขี้ร้ายก็ให้ได้เบิ่งเป็นของต่างหน้าแน่ พ่อใหญ่อ่างกัดแขวเว้า ทั้งๆที่เล่าก็สูนบ่แห้งแล้ว ผมบ่มีเงินไปไถ่ดอก อันที่ได้มานี่ก็ใช้เบิดแล้ว นายวิทย์ว่า ห้วย แสดงว่าพระบ่อยู่นำเจ้าติ เจ้าเอาไปขายบ่ ไปขายไสได้มาหลายปานใด พ่อใหญ่อ่างเริ่มเสียงดัง นายวิทย์ก็เงยหน้าขึ้นมาเหลียวเบิ่งพ่อใหญ่อ่างน้อยหนึ่ง ผมเอาไปขายมาจ่ายค่างานศพนายวุฒินั่นล่ะครับ ได้มาก็หมื่นกว่า แต่ว่าก็บ่พอค่าใช้จ่ายดอกครับ ผมก็ต้องขอโทษหลายๆเด้อ น้องผมมันไปลักของเจ้ามา ผมก็บ่ฮู้อีหลี แต่ว่าผมก็ขอโทษแต่เอาพระไปขายคือกัน แต่สิให้ผมเอามาคืนตอนนี้ ผมก็บ่มีเงินดอกพ่อใหญ่ คันสิให้ผมผ่อนจ่ายก็พอได้อยู่ นายวิทย์ว่า พ่อใหญ่อ่างได้ยินจั่งซั้นเลาก็ถอนใจ เบิดคำสิเว้า ก็ย้อนความจำเป็นล่ะ ก็จั่งได้เฮ็ดแบบนั้นว่าซั่น หอนสิไปไถ่เอาพระคืนมา มันก็บ่พอสิคุ้ม ก็เลยจำเป็นต้องปล่อยไป สร้างมันเถาะซั้น ถือว่าพ่อใหญ่เฮ็ดบุญนำคนตายก็แล้วกันเด้อ เสียแล้วก็ให้มันเสียไป อโหสิกรรมให้กันเท่านั้นตั่ว พ่อใหญ่อ่างปลงตก นายวิทย์กับเมียก็ขอบบุญขอบคุณพ่อใหญ่อ่างบักคัก แต่ว่าตาก็แนมไปทางรถเลาตลอด เอ เพิ่นนี่คือพากันเป็นท่าทางแปลกๆน้อ แม่นหยังน้อนี่ เหลียวหยังบัดนี่ บ่แม่นว่าเห็นอิหยังนั่งอยู่ในรถเด้อล่ะ พ่อใหญ่อ่างเริ่มสิหนาวๆแล้วเด้บัดนี้ก็งอนเป็นสีเย็นๆ เจ้าของบ่ทันได้เห็นหยัง แต่ว่าผู้อื่นเห็นกันเบิด มันก็เป็นตาย้านอยู่เด้ มีอิหยังบ่ คือเหลียวเบิ่งรถพ่อคักแท้ มันเป็นจั่งใด นายวิทย์นี่ก็ก้อมแก้มตอบ พ่อใหญ่อย่าหาว่าจั่งซั้นจั่งซี้เด้อ ผมว่าพระเจ้านั่นมันมีผีสิงมานำ คันเป็นไปได้เจ้าเอาไปปล่อยให้ไวที่สุด อย่าเก็บไว้โดนคือบักวุฒเด้อ ผมก็ถืกมาแล้ว เกือบแม่นตาย นายวิทย์ว่าพ่อใหญ่อ่างฟังเรื่องผีมาเบิดมื้อแล้ว เล่าก็บ่อยากฟังอีก แต่ว่าบักนัดนี่แหล้ว อยากฟังหลาย มื้อที่นายวุฒิเอาพระมามื้อแรก ผู้อ้ายย่างลงมากินน้ำยามกลางคืน เห็นผู้หญิงใส่ชุดสีขาวนั่งอยู่เทิงโซฟา ไฟก็บ่เปิด ก็ว่าแม่นมันเอาผู้สาวมานำ กินน้ำแล้วก็ยังเห็นมันนั่งอยู่หม้องเก่า เพิ่นก็ว่าสิทัก แต่ว่ามันผัดเป็นรู้สึกว่าบ่อยากเว้านำ เป็นเย็นเย็นหัวจั่งใดบุ เพิ่นก็เลยย่างขึ้นบันไดไปนอนต่อ นอนยังบ่ทันสิได้หลับดอก ได้ยินเสียงนายวุฒิฮ้อง เฮ้ย เฮ้ย อยู่ในห้อง ก็ว่าแม่นมันหยอกกันกับผู้สาว ก็บ่ได้ใส่ใจดอก พอยามมื้อเช้าเพิ่นลงมา เห็นน้องนั่งอยู่ หน้าก็บ่ค่อยสิได้นอนก็เลยแซวว่า คือสิหนักเนาะเมื่อคืนนี่ ฮ้องเบิดคืน แต่ว่านายวุฒินี่ยกมือขึ้นพนม สาธุ มีพระเป็นพวงเต็มคอ ก็เลยสงสัยอยู่ว่าน้องเอาพระมาแต่ไส ปกติเห็นใส่แค่องค์เดียว ก็บ่ได้ถามดอก พอคราวหนึ่งก็เห็นมันออกไปเฮ็ดงาน พอช่วงสวยๆ เพิ่นพวมนั่งเฮ็ดงานอยู่ ได้ยินตั้งแต่เสียงดังตึ้ง มาแต่เทิงห้องนายวุฒิ ผู้เมียเลาก็เลยขึ้นไปเบิ่ง แต่ว่าก็เปิดเข้าไปบ่ได้ ย้อนเพิ่นล็อกห้อง แฮ่งกลิ่นเหม็นลอยออกมานี่ เพิ่นก็แฮ่งสงสัย ย้อนนายวุฒิออกจากบ้านผู้เดียว บ่เห็นผู้สาวเพิ่นออกมานำ เลยเป็นห่วง เคาะประตูห้องแล้วเอิ้นอยู่บักโดน ก็บ่มีผู้ใดเปิด มีตั้งแต่เสียงก๊อกแก๊กออกมา จนเลาต้องบอกให้ผัวเอากุญแจมาเปิด พอเปิดเข้าไป ในห้องมันผัดเป็นอับอับคึมคึมก็ยังมีควันลอยอยู่ เป็นแบบคนจูดธูปนะอ่องลองแองแลง แต่ว่าก็บ่มีกลิ่นธูปหยังเด้ มีตั้งแต่กลิ่นเหม็นเหม็นสาบสาบ เพิ่นก็พากันย่างหา เอ้า ผู้สาวมันไปไสละบาดนี่ ว่าแม่นเพิ่นสิไปลี้อยู่ซอกใดก็บ่มี คราวหนึ่งลิ้นชักโต๊ะมันก็สั่น เปิดเข้าไปเบิ่งเห็นพระเครื่องวางอยู่ในหั้น ห้วย นี่มันพระเครื่องที่เห็นมันใส่มื้อเช้าตัวนี่ว่าซั่น แสดงว่ามันบ่ได้เอาไปเฮ็ดงานนำ เพิ่นก็สิจับขึ้นมาเบิ่ง แต่ว่าแฮ่งเป็นความรู้สึกว่าบ่อยากจับ ก็เลยปล่อยไป เหลียวหาอย่างอื่นก็บ่เห็นหยังผิดสังเกต ก็ลงมา พากันเว้ากันอยู่ สิแม่นผู้สาวนายวุฒินี่ ออกไปแต่เช้าติว่าซั่น พอช่วงบ่ายๆก็ได้ยินเสียงของเทิงห้องนายวุฒิน่ะมันล้ม ตึ้ง เสียงรอบนี้มันดังคัก แฮงจนฝาบ้านสะเทือนพู้นละ กะซั้นก็สิต้องเป็นของที่มันหนักอีหลีล้ม หรือว่าสิมีคนงัดบ้านวะ ย้อนบ้านเพิ่นมันติดกันหลายหลัง ซุมขี้ยาก็บ่น้อย หางัดบ้านคนดู เพิ่นก็เลยขึ้นไปเบิ่ง เปิดประตูเข้าไปก็คือเก่าละ กลิ่นเหม็นอับ คือยังห้องมันถูกปิดตายมาโดน เพิ่นก็เลยเปิดไฟ เห็นโต๊ะที่มีพระนั่นมันนอนละแง่งอยู่ เพิ่นก็แปลกใจ เฮ้ย มันล้มได้จั่งใดวะ มันหนักกะด้อ หน้าต่างก็บ่ได้เปิดบ่มีลมเข้ามา คนก็บ่มี เพิ่นก็เลยย่างไปยกขึ้น ให้ตั้งหม้องเก่า สร้อยพระที่อยู่ในลิ้นชักก็หล่นลงมาเข่งเล่ง เพิ่นก็เก็บเข้าไปไว้ในลิ้นชักคือเก่า แต่ว่าอยู่ดีๆ ประตูห้องที่เปิดอยู่นั่น มันก็ดังเอ๊ะซ่าๆ คือลมพัดนี่ล่ะ แล้วอยู่ๆมันก็ปิดตึ้ม ฮ้วย ในบ้านก็บ่ได้เปิดหน้าต่างไว้จักบาน คือสิมีลมว่าซั่น เพิ่นก็ย่างไปเปิดประตู จู่ๆ โต๊ะที่เพิ่นหัวตะยกขึ้นไว้นั่น มันก็ล้มตึ้งลงมาอีก ว้าย บ่อยู่แล้ว ฟ้าวออกจากห้องอย่างไว ไปโต๊ะล้มไว้จั่งซั้นละ ลงมาเว้าให้เมียฟัง เมียก็ว่าเพิ่นก็เห็นผู้หญิงใส่ชุดขาวย่างขึ้นบันไดไปเมื่อคืน ช่วงประมาณจักสองทุ่มนี่ละ เป็นช่วงที่เพิ่นพวมจะขึ้นไปนอนพอดี ก็คิดว่านายวุฒิพาผู้หญิงกลับบ้านคือกัน แต่ว่ามันก็เป็นแปลกๆหม้องที่ผู้หญิงคนนั้นผมยาวคัก จนว่าฮอดบักแอว ผิวขาวออกไปทางซีด แต่ว่าย่างแข็งแข็ง ย้อนปกติคนเฮาบัดยามย่างมันสิแกว่งแขนยกขายกหยังจั่งซี้เนาะ แต่ว่าเพิ่นนี่ผัดย่างขึ้นบันไดแบบคนสไลด์ขึ้นไป บ่มีเสียงตีน แล้วก็บ่แกว่งแขน ผมกับเสื้อผ้าก็บ่ตีง เออย่างเงียบดีเนาะ เพิ่นคิด ช่วงประมาณตีห้าครึ่งเพิ่นก็ลุกมาเฮ็ดแนวกินยามมื้อเช้า เพิ่นก็บ่ได้เปิดประตูดอก เห็นนายวุฒินั่งกอดเข่าหน้าย้านๆอยู่เทิงโซฟา หันมาเบิ่งเลา เลาก็เฮ็ดท่าส่วงๆ คือจั่งสิโล่งใจคักน่ะนะ เพิ่นก็สงสัยอยู่ว่าน้องผัวเป็นหยังแต่ว่าก็บ่ได้ถาม จนว่าผัวเพิ่นย่างลงมานั่นละ พอยามมื้อแลง นายวุฒิกลับมาจากเฮ็ดงาน หน้าเพิ่นก็เป็นเมื่อยๆ แต่ว่าผู้อ้ายก็บ่ได้ถามหยังดอก เห็นน้องย่างขึ้นห้อง บ่ลงมากินข้าวจักเทื่อ เป็นอาการแปลกๆเม่อๆ ก็ย่างขึ้นไปเบิ่งน้อง เห็นแต่มันนั่งเอาพระมาห้อยคอ แล้วก็สั่น พอเลาไปจับตัวมันก็ตื่น เว้าแต่ว่าย้านแล้วย้านแล้ว ทีแรกก็คิดว่าน้องเพิ่นนี่เล่นยาหรือว่าอิหยังบ่ เบิ่งทรงเป็นหลอนๆ ถามไปมันก็ว่าบ่ได้เล่นสาบานได้ พอตกดึก ได้ยินเสียงเข้าของในห้องหล่นปั๊วปะ คราวหนึ่งก็ได้ยินเสียงประตูห้องนายวุฒิเปิด แล้วก็ปิดดังตั้ม เสียงแล่นลงบันไดตึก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 แล้วก็เงียบไป ผ่านไปคราวหนึ่งผู้อ้ายก็หิวน้ำ เพิ่นก็เลยย่างลงมาสิหาน้ำเย็นในตู้เย็นกิน มาฮอดบันไดชั้นล่าง เพิ่นก็ตื่นเยิบ เห็นน้องชายนอนอยู่เทิงโซฟา ไฟเปิดแจ้งเบิดบ้าน เพิ่นก็ย้านว่าเปลืองไฟ ก็เลยย่างไปปิด พอปิดปุ๊บ ภาพที่เห็นก็คือ ผู้หญิงชุดขาวนั่งทับอยู่เทิงโตนายวุฒิ เพิ่นก็ฮ้องเฮ้ย นายวุฒิได้ยินมันก็สะเดิดตื่น นั่งหอบหายใจแหกๆ เปิดไฟ เปิดไฟ ลาวก็เปิดไฟให้ แต่ว่าก็บ่เห็นผู้หญิงผู้นั้นแล้ว มึงเป็นหยังบ่นี่ ย่างเข้าไปเบิ่งน้อง ผีผีอำ ผมถูกผีอำ ขนาดมีพระอยู่เด้นี่ นายวุฒิว่า มันก็เว้าให้ลาวฟังว่าถูกผีผู้หญิงนำ เข้าไปฮอดในฝัน หาลางเทื่อก็เห็นอิหยังขาวๆย่างกายแวบๆทางหางตา แต่พอหันไปเบิ่งก็บ่มีหยัง ทีแรกก็ว่าแม่นตาฝาด แต่ว่ามันได้กลิ่นเหม็นๆนำ ก็เลยมั่นใจว่าเป็นผี ผู้อ้ายก็เลยแซวว่า ถ้าเป็นผีผู้หญิงก็คือบ่จับเฮ็ดเมียโลดว่าซั่น แต่ว่าผู้น้องนี่น่าลาแล้ว แล้วเป็นหยังบ่ไปนอนเทิงห้องล่ะ ไปไปไปหานอนว่าซั่นผู้อ้ายว่า มันก็บอกว่าเทิงห้องมีผี พอยามมื้ออื่นเช้า นายวุฒิก็บ่ไปเฮ็ดงาน ขังเจ้าของอยู่แต่ในห้อง ข้าวน้ำซ้ำปลาก็บ่กิน บ่ออกมาจากห้องจักเทื่อ โดนๆจั่งสิเห็นย่างลงมาต้มมาม่ากิน แล้วก็หายขึ้นไปเทิงห้องต่อ งานการก็บ่ไปเฮ็ด ได้ยินเสียงเอะอะดังลงมาเป็นช่วงๆ ก็ย่างขึ้นไปเบิ่ง มันก็บ่ยอมเปิดห้อง เพิ่นก็ไขกุญแจเข้าไป เห็นผู้หญิงนั่งเกาะไหล่นายวุฒิอยู่ เพิ่นย้านหลายเพิ่นก็ปิดประตูทันที จนมื้อหนึ่งทรงสีว่าบ่เห็นน้องออกมาจากห้อง ไปเบิ่งก็พ้อนั่นละ ได้เอิ้นกู้ชีพมาเอาไป ในห้องนี่เละเบิด โต๊ะเก้าอี้เสื้อผ้าล้มระเนระนาด ทีแรกตำรวจก็ว่าเป็นเรื่องทะเลาะวิวาทเป็นการฆาตกรรม สิจับผู้อ้ายกับเมียไป ได้ให้ปากคำอยู่หลายเทื่อ จนผลตรวจร่างกายออกว่าเป็นหัวใจวายเฉียบพลันว่าซั่น เพิ่นก็เบิดความคิด นั่งเหลียวเบิ่งสร้อยพระสมบัติชิ้นเดียวที่น้องชายเหลือไว้ให้